วิธีผสมสมมุติซื้อมาแล้ว เป็นสีที่จริงๆแล้วแบบใสสว่างผิวไม่ออร่าเลยอะค่ะครูฉัตตี้เราจะผสมยังไง เมื่อกี้ตามแบบทดสอบขาวปกติไม่รอด เอาโทนกลางมาค่ะ ผสมได้ ผสมยังไง อาจจะเป็นเสื้อข้างนอก สมมุติเป็นเสื้อคลุม เป็นเสื้อเชิ้ตอาจจะเป็นสูทก็ได้ แต่ข้างในเป็นขาว ถ้าไม่ใช่เสื้อก็คือสีลิปสีโทนอ่อนๆ ชมพูกลางๆ คือการทดสอบนี้จะบอกว่าความ contrast สีที่แบบเล่นสีขัดแย้งกันโทนกลางโทนอ่อนหรือโทนกลางกับโทนเข้มมันจะขับผิวเรามากขึ้น มาดูดำกับเทานะสมมุติ
เทานี่คือได้
ข้างในสีดำเป็นไง
ดีกว่าขาวกับเทา
แต่บางคนทำออกมาสีเทาสีกลางตัวใส่ไม่ขึ้น แต่ว่าเรื่องความ contrast ผสมสีข้ามโทนไม่มีผล นี่แหละเอาไปใช้ง่ายๆ แต่เดี๋ยวจะให้ seasonal color สีประจำตัวเพราะน้องก็ชอบสีที่เลือกมาคือสดๆ ทั้งนั้นเลยอารมณ์พาสเทล มันจะมีความอ่อนๆ ของสีขาว ระหว่างเขียว